We are cheer, we are cheer, we are cheer, เชียร์ไทยแลนด์
ในช่วงเชียร์ช้างเผือกวันนี้ครับเราจะพาไปทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับเขากำเนิดในพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าวันนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน เขาเป็นทั้งนักมวยและก็นักเรียนไปพร้อมๆกันในคราวเดียวกันนะครับเขามีความฝันครับอยากจะเป็นนักมวยเงินแสน ชีวิตวันนี้ของเขาจะสามารถก้าวขึ้นสู่ฝั่งฝันได้หรือไม่ไปติดตามครับ เชียร์ไทยเชียร์ช้างเผือกวันนี้เรายกทัพพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดมหาสารคาม ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานคร มาวันนี้เพื่อตามหาเด็กหนุ่มวัย 17 ปีชาวอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ละหกละเหินตามพ่อแม่จากถิ่นฐานแผ่นดินเกิดด้วยความจำเป็น มาอาศัยยังดินแดนตักกศิลานครหรือจังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ครับ ทว่าเส้นทางชีวิตของครอบครัวกลับไม่เป็นดังที่คาดหวังไว้ ลำพังรายได้จากการรับจ้างด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของพ่อและแม่ไม่อาจช่วยให้ครอบครัวมีสุข นานวันก็มีแต่จะเหนื่อยล้ากับการใช้แรงงานจนร่างกายเริ่มเจ็บป่วยเงินค่าแรงที่ได้มาเริ่มไม่เพียงพอกับความเป็นอยู่โดยเฉพาะทุนการศึกษาให้ลูกชายเพียงคนเดียวได้เล่าเรียน ย้อนกลับไปเมื่ออายุ 13 ปี ด้วยร่างกายที่กำยำและจิตใจที่เด็ดเดี่ยวเขาจึงมุ่งมั่นหัดชกมวยไทยและก้าวขึ้นสังเวียนวาดลวดลายแม่ไม้มวยไทยตามที่ฝึกหัดเอาชนะคู่ชกให้ได้เพื่อหวังเงินรางวัลมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวและทุนการศึกษาช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ จนวันหนึ่งได้รับการสนับสนุนและถ่ายทอดชั้นเชิงมวยจากค่ายมวยคุณภาพอย่างค่ายดาบรันสารคาม จนปัจจุบันเริ่มมองเห็นหนทางที่จะก้าวเดินไปบนสังเวียนมวยไทย เพียงแรกเริ่มบนเส้นทางสู่สังเวียนนักชกของเด็กหนุ่มคนนี้ก็น่าสนใจจนเราต้องยกทัพมาเชียร์ช้างเผือกคนเก่งคนนี้ถึงดินแดนตักกศิลานครนะครับ วงการหมัดมวยในจังหวัดมหาสารคามต่างก็รู้จักกันในนามภูซางใหญ่ดาบรันสารคามหรือแคนนรพลช่วยคงทอง ปัจจุบันเขาอายุ 17 ปีเรียนอยู่ชั้นม.5 โรงเรียนเกื้องวิทยานุกูล นอกจากแคนจะหมั่นศึกษาเล่าเรียนและช่วยเหลืองานบ้าน ทุกวันแคนจะตื่นตั้งแต่ตี 5พร้อมเพื่อนๆที่เรียนหนังสือด้วยกันออกวิ่งไปตามถนนเลียบทุ่งนาในหมู่บ้านระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความฟิตกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ร่างกายยังคงแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
เรียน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  เร็วเร็วเร็ว มาแล้ว น้องนี่เป็นเด็กที่ขยันครับ
อืม
ลุกตั้งแต่ตี 5ครับ
อา
ก็ตื่นก็ก่อนเพื่อนพ่อก็ไปโรงเรียนครับ
อืม
ตอนเช้าก็ตื่นก่อนเพื่อนตี 5ตี 4กว่าๆก็คือ เอาไฟสายครับส่องวิ่งเพราะว่ามันมืดครับ
อา อ๋อ
เด็กขยันครับมัน ครอบครัวที่หนีมาจากใต้ครับมันอยู่หนองบัวได้เยอะได้
อืม
4-5 ปีแล้วตั้งแต่อายุ12
ครับ
ปี
ครับ
ตอนนี้น้องเขาอายุ17แล้วครับขยันครับคนนี้
อืม
ตื่นเช้ามาก็ก่อนโรงเรียนก็ ตอนเช้าไม่เป็นไรครับต้องไปโรงเรียน
อืม
ทำหน้าที่ไปเรียนหนังสือครับเพื่ออนาคต
อืม อืม
แล้วตอนเย็นก็วิ่งก็เอาซ้อมมวยก็เวลาปั้มก็ปั้มกับยอดมวยครับชูเจริญครับ อนาคตไกลครับ
การสร้างระเบียบวินัยให้กับตัวเองบวกกับความมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จของตนเอง และสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว ทำให้แคนเป็นเด็กที่เอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนควบคู่ไปกับการซ้อมมวยโดยไม่ขาดตกบกพร่อง โดยทุกวันหลังจากเลิกเรียนเขาจะทบทวนสิ่งที่ครูอาจารย์ถ่ายทอดในชั้นเรียนและทำการบ้านจนเสร็จทุกรายวิชา จากนั้นจึงเริ่มฝึกซ้อมมวยด้วยความตั้งใจตอบแทนความยากลำบากของพ่อแม่ที่ต้องจากบ้านเกิดมาประกอบอาชีพในภาคอีสานด้วยเป้าหมายสูงสุดที่ตั้งไว้คือเรียนให้จบปริญญาตรีและได้เป็นนักมวยเงินแสนให้ได้
ครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่จน ครับ ก็มาขึ้นมาทำงานแถวนี้ครับ
อยู่หนองบัวลำพูกี่ปีครับ
ก็10 กว่าปีครับตั้งแต่ป.1 จนถึงม.4
แล้วทุกวันนี้พ่อแม่ก็ยังอยู่ที่นั่น
ครับผม
ตอนนั้นรู้จัก พี่รันสารคามหรือยังครับ
ยัง
อ่า
ครับ
เป็นไงวันแรกที่มาเจอท่าน แนะนำตัวเองยังไงอะไรบ้าง
ก็มาถึงก็สวัสดีครับ พ่อรัน
อืม
แกก็ถามเลย
เขาว่าไงพี่รันว่าไงบ้าง
ก็มาอยู่นี่สบายดีดีไหมสบายใจดีไหมผมก็เลยว่าสบายดีดีครับ
แล้วทุกวันนี้พ่อรันดูแลอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเราเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องอาหารเรื่องไปโรงเรียน
ชกมวยมากี่ครั้งแล้ว
22 ครั้งครับ
สถิติเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะ16 ครั้งแพ้6 ครั้งครับ
แม้ว่าปัจจุบันแคนจะอายุเพียง 17 ปี แต่ด้วยสรีระที่สูงใหญ่ เขาจึงได้ขึ้นชกในรุ่นน้ำหนัก 62 กิโลกรัม ทำให้การฝึกซ้อมในแต่ละวันเป็นไปอย่างเข้มข้น และจะต้องเก็บเกี่ยวทักษะชั้นเชิงมวยจากครูฝึกตลอดเวลา เพราะตั้งแต่ก้าวเข้าสู่สังเวียนนักมวยกว่า 4 ปี แคนผ่านเวทีมาเพียง 22 ครั้ง เขาจึงต้องเรียนรู้ประสบการณ์อีกมาก
เป็นไงแคนซ้อมเมื่อสักครู่นี้
มีเรื่องแขนตกครับมือตกครับเวลาเตะครับ ครับต้องระวัง
ทรงมวยของเรานี่เป็นมวยเดินหรือว่ามวยรับ
มวยเดินครับเตะกับเข่าครับ ครับ
เป็นเด็กที่ขยันนะครับ ตั้งใจนะครับ ก็มีเตะนะครับ เตะยังแข็งฮะยังไม่ธรรมชาติของนักมวยครับ มือตกฮะจังหวะออกอาวุธแล้วมือตก เพราะคู่ต่อสู้เขาโต้มาอย่างเงี้ยครับให้ป้องกันตัวนะครับ จะเน้นเข่านะครับเพราะยาวมวยต้องมวยเข่าเหมือนชูเจริญนะฮะต้องเน้นเข่าครับ แข้งก็เสริมอีกครับ แล้วก็กระดูกฮะประสบการณ์ยังน้อยนะครับ ต่อยน้อยต่อย20 กว่าครั้งนะครับ ก็น่าจะไหวนะครับ
ชูเจริญดาบรันสารคามนักมวยเงินแสนในค่ายเดียวกันกับแคนคือคู่ปล้ำที่จะถ่ายทอดประสบการณ์และชั้นเชิงมวยดีๆจากนักมวยรุ่นพี่ นับเป็นโอกาสที่ดีซึ่งอาจช่วยให้เส้นทางของอาชีพนักมวยของแคนประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เพราะความเป็นรุ่นใหญ่ทำให้แคนไม่อาจปฏิเสธที่จะต้องปล้ำกับนักมวยที่ตัวไล่เลี่ยกัน
น้องเขาก็ขยันดีครับ เพราะว่า ตอนเช้านี่ น้องต้องไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ ก็ต้องตื่นวิ่งก่อนเพื่อนทุกวันครับ น่าจะมีอนาคตดังแน่นอนครับ เพราะว่าหน่วยก้านสูงยาวครับ ถ้ามีคนให้แบบสนับสนุนดีสนับสนุนดีๆนะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
เวลาว่างจากการฝึกซ้อมแคนมักจะชวนเพื่อนๆออกดักหนูตามทุ่งนารอบๆค่ายแล้วก็นำมาปรุงเป็นอาหารในเมนูต่างๆแบ่งกันกินในค่ายมวยตามภาษานักมวยบ้านนอก คนส่วนใหญ่ในค่ายมวยดาบรันสารคามต่างชื่นชอบในอัธยาศัยและความจริงใจของเด็กใต้คนนี้ นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่เส้นทางความฝันที่จะเป็นนักมวยเงินแสนในค่ายมวยแห่งนี้
ไปทางอื่นไม่ได้ครับ นี่ครับนี่มัน รอยมันออกหากินนะ
นี่ผูกทำอะไรไว้
ตอนกลางคืนครับส่องไฟยังหาไม่เจอ
การชกมวยหารายได้เพื่อเติมความฝันควบคู่ไปกับการเรียนหนังสือโดยไม่ขาดตกบกพร่อง และที่สำคัญคือได้แบ่งเบาภาระของพ่อแม่สำหรับเด็กหนุ่มวัย 17 ปีคนนี้อาจจะเป็นเครื่องการันตีที่แสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและกตัญญูของแคนจะกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาสามารถไปถึงฝั่งฝันหรือปลายทางความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ไม่ยากหากหัวใจยังแกร่ง
มีความรับผิดชอบฮะมีความรับผิดชอบมุ่งมั่นนะฮะที่รักใน วิชาชีพวิชามวยฮะวิชามวยไทยฮะอยากจะชกมวยฮะ ซึ่งส่วนตัวเด็กแล้วเขาก็มีความมุ่งมั่นนะฮะก็เป็น ความโชคดีไปนะครับ ว่าเขาคงคิดว่า เขาคงไปได้นะฮะก็รอติดตามผลงานเขาแต่ว่าหลักๆเราก็ต้อง ให้เขาเรียนก่อนนะฮะให้เรียนให้จบก่อนคือส่วนผมเนี่ยสนับสนุนเต็มที่นะฮะไม่ว่าจะเป็น ด้านการกีฬามวยหรือว่าการศึกษานะครับให้เต็มที่ให้โอกาสเขาเต็มที่
เส้นทางชีวิตของแคนวันนี้กำลังเดินตามหาฝันที่อยากจะเป็นยอดนักมวยเงินแสนของเมืองไทย แม้วันนี้อาจจะเป็นเพียงก้าวแรกๆที่แคนเริ่มหัดเดินแต่ทุกๆก้าวต่อจากนี้ไปจะเป็นการก้าวที่มีพลังเพิ่มมากขึ้นและเป็นทุกๆก้าวที่มีความหมายในอาชีพนักมวยเพื่อวันข้างหน้าชื่อของภูซางใหญ่ดาบรันสารคามจะโลดแล่นโดดเด่นในวงการมวยไทยชั้นแนวหน้าของเมืองไทยก็เป็นได้ ยกทัพเชียร์ไทยขอเป็นกำลังใจให้ช้างเผือกเชือกนี้อีกแรงครับ